HRV RS นะครับ 2022 นะฮะติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะจะเป็นสีแบบนี้นะฮะ ดำเงาด้านหลัง 4 จุด แล้วก็สีตัวนี้ติดตั้ง blind spot ด้วยครับ แล้วก็ สีเซ็นเซอร์เนี่ยฮะ เป็นด้านหน้า 4 จุดเหมือนกันนะ แล้วก็กล้องรอบคัน นี่นะครับตัวนี้ชุดใหญ่เลย นะ blind spot ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ HRV นะครับ แล้วก็มาดูจอนะติดตั้งจอ 2K นี่จอ 2K ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มาดูการทำงานกล้องหลังก่อน นี่คือกล้องมองหลังนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยปกตินะครับ ปกตินะครับผม มาดู กล้องหน้า เวลาเราออกจาก เกียร์ดีปุ๊บมันก็จะไปขึ้นกล้องหน้านะครับ ก็จะขึ้นเซ็นเซอร์แบบนี้นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะ4 จุด มาดูเซ็นเซอร์ถอยนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเป็น 3D มันจะขึ้นแบบนี้ นะครับเขียวส้มแดงครับข้างหลังมีหมา หมามาเห็นไหมฮะเซ็นเซอร์ขึ้นเลย เวลาเราถอยนะครับ ถอยครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปพาราโนมานะฮะ ขึ้นหลังคาเลย นะครับ มาดูเซ็นเซอร์ด้านหลังกัน เห็นไหมฮะเริ่มเตือนละ สีส้ม สีแดงเป็นไงฮะ เจ๋งไหมครับ นี่เราออกจากเกียร์นี้ก็จะเป็นกล้องหน้าให้ นะครับ3 วินะครับแล้วแต่เราจะตั้งได้ เรากดดูกล้องรอบคันนี่นะครับ กดนะฮะ นี่แล้วแต่เราปรับนะครับ ปรับเป็น 2D ปรับเป็น 3D นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หมุนตัวรถอย่างนี้นะครับ ระหว่างหมุนอยู่เนี่ยเราเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยไปทางขวา ล้อก็จะหมุนไปทางขวาเหมือนกันนะฮะ นี่ซ้ายเหมือนกันนะฮะนี่ด้านหลังเห็นไหมฮะ ด้านหน้า นี่พวงมาลัยเราไม่ตรงนะครับนี่พวงมาลัยตรงก็เส้นก็จะตรงตามนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะฮะนี่เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็มี LaneWatch ด้วยนะครับผม LaneWatch ตัวนี้ก็สามารถกดดูได้เลยนะครับนี่ LaneWatch นะครับกล้องข้าง นะกล้องข้าง กดดูได้เลยนะครับ ไปเรา เดินทางกลับบ้านกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอรัดเข็มขัดนิรภัยก่อน ขับรถกลับบ้านไปนะครับ ตัวนี้เป็นบันทึกในตัวนะ บันทึกในตัวด้วยนะครับ เป็นแบบ นี่ นะครับ เวลาบันทึกหน้าบันทึกข้างหน้ามันก็จะบันทึกขนาด แบบนี้ 2D กว้างแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีรถตามหลัง blind spot ก็จะขึ้น ที่กระจก นะครับอย่างนี้นะครับ แต่ไม่มีเสียงเตือนเพราะเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนกล้องด้านหลังมันก็จะบันทึกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านข้าง นะครับมันก็จะบันทึกแบบนี้ด้านขวา สองข้างนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนใครมาชนมาเฉียวเรา รอบทิศทางเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นจอ 2K ด้วยนะครับจอ 2K ทุกอย่างรวดเร็วปุ๊ดปัดอยู่แหละจอ 2K 10 นิ้วดู งานติดตั้งเป็นไงฮะสวย เข้ารูป ด้านหลังเรียบเนียนนะฮะเป็นฝาญี่ปุ่น นะครับ ไฟสปอร์ตมันก็จะเตือนเหมือนกันนะฮะรถมาข้างหลังเนี่ย ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยฮะมันดังนี้ ดังนี้ น่าเห็นไหมฮะ รถมาข้างหลัง มาละโอเค ครับ นี่นะครับ มามอไซค์มา